เนี่ยก่อนนอนก็จะต้องบำรุงผิวนิดนึงนะคะช่วง tie-in นะคะ จะนอนละ อาบน้ำเสร็จเมื่อกี้นะคะไลฟ์สดยังไม่ได้ทาผิวยังไม่ได้อะไรเลย อย่างที่น้ำหนึ่งบอกทุกคนไปนะคะ ว่าจะมีเคล็ดลับนะคะสำหรับการดูแลผิวก่อนนอนของน้ำหนึ่ง3ตัวนี้นะคะ ปกติน้ำหนึ่งจะใช้ตัวนี้เป็นตัวหลักเลย คือโลชั่นสปาผิวโสมมะนาวนะคะ ตัวนี้เป็นยังไงนี่ชุด โลชั่นเนื้อเข้มข้นค่ะ เนื้อเข้มข้นนะคะโลชั่นสปาผิวตัวนี้เนื้อเข้มข้นนะคะ มีส่วนผสมของวิตามินบำรุงผิวเยอะแยะเลยค่ะ ทาผิวแล้วแตกตัวเป็นน้ำสิ่งแรกที่น้ำหนึ่งชอบเลยก็คือ ทาตรงนี้ด้วยจะได้ขาวๆทาตรงนี้ด้วยนะคะ นี่จะได้หอมๆจะได้หอมๆนะคะนี่ คือชุดนี้มันต้องไลฟ์ดึกไงเนาะพี่เนาะชุดนี้มันต้องแบบ18บวกมันต้องมาไลฟ์ตอนดึกไงนะคะ ก็คือคุณแม่นะคะ คุณแม่หนึ่งนะคะเจ๊หนึ่งบางปูเราทำการตลาดตลอด24ชั่วโมงไงคะอันนี้เราก็แบบว่าทำการตลาดนะคะ เพื่อตัวแทนทุกคนนะคะ ตลอด24ชั่วโมงอะดึกนะคะ โอเคเนาะ นะคะ ก็นี่นะคะทา แท็กซี่ตลอด <laughs> นิดนึงค่ะนิดนึงเดี๋ยว คุณแฟนไม่กวนใจนะคะ จะบอกว่าโลชั่นตัวนี้นะหอมมากโลชั่นตัวนี้คือแบบ โลชั่นที่แบบหอมเหมือนกลิ่นดอกไม้พฤกษาอะไรเงี้ยค่ะคือสดชื่นนะอาบน้ำใหม่แล้วมาใช้ก็สดชื่นนะคะนี่ แล้วก็ทำให้ผิวเราขาวขึ้นนุ่มเนียนด้วยนะ <laughs> ไม่บอกนะคะ18บวกนะคะแล้วก็ก่อนนอนนะคะน้ำหนึ่งก็จะมีตัวนี้ตัวหนึ่งอันนี้ใช้ได้ทั้งหน้าทั้งตัวนะคะมาร์คบำรุงผิว ตัวนี้เลยคือตัวที่ทำให้น้ำหนึ่งอะค่ะเปลี่ยนจากอีดำตับเป็ดนะคะเป็นขาวออร่าแบบนี้นะ ออร่าไหมเดี๋ยวนะคือเราจะยังไม่ได้เจอผู้ชมนะคะเพราะฉะนั้นเราจะแบบว่าใกล้ชิดกันอีกนิดนึงเนาะโอเค ดูหน้าผัวนะคะเริ่มง่วงหรือเริ่มอะไรสักอย่างเนี่ยนะคะอ่ะ
เป็นตากูตีอยู่แล้วปะ
นี่นะคะ
เนี่ย
ตัวนี้มาร์กตัวนี้ขาดไม่ได้เลยทุกคืนนะคะต้องทาผิวถึงแม้สามีจะกวนนะคะก็ต้องขอเวลาสามีแป๊บหนึ่งนะคะทาผิวก่อนนะคะบำรุงผิวก่อนนะคะเนี่ยจริงๆอ่ะวันนี้ก็คือแบบ ไม่มีเม้มเลยอ่ะคือน้ำหนึ่งไม่ได้ทาแค่แขนนะน้ำหนึ่งทาลงมาทั้งหมดนี่เลยนะจริงๆเนี่ย คือเพื่อนๆจะถามว่าหูเอาง่ายๆอ่ะเอาแบบ18บอกเลยเนินนมทำไมขาวจัง นะคะ คือออร่ามันลงมาถึงเนินนมเพราะอะไร นี่เลยค่ะ คือทาไม่ได้ทาแค่นี้นะคะปกติน้ำหนึ่งจะต้องทาลงมาถึงหน้าท้องคือทาทั่วยกเว้นตรงนั่นแหละตรงปทุมฐานะไม่ทานึ่งจะทาทั้งตัวคือชโลมทั้งตัวคืออันนี้ก็จริงๆแล้วจะอยู่ในห้องน้ำก็คือพออาบน้ำเสร็จปั๊บตัวเราเปียกอะตอนที่ตัวเราเปียกมันมานะผิวเราอะค่ะเขาจะเปิดอยู่เพราะฉะนั้นเราจะสามารถชโลมโลชั่นนะคะมาร์กผิวเนี่ยแล้วร่างกายเราจะ ผิวเราจะซึมได้ดีมากเพราะฉะนั้นน้ำหนึ่งบอกเลยค่ะทาโลชั่นเนี่ยทาตอนที่ผิวเรากำลังหมาดๆก็คือแบบอาบน้ำใหม่อะนะคะเนี่ยเห็นไหมคือเมื่อกี้น้ำหนึ่งใช้ตัวนี้แล้วต่อด้วยตัวนี้ใช่ไหมจริงๆแล้วบางทีน้ำหนึ่งก็จะใช้ผสมกัน คุณผู้หญิงดูไว้นะคะ เสน่ห์มาเสน่ห์เล็กๆน้อยๆนะคะของคุณผู้หญิงก็คือผิวที่นุ่มแล้วก็ นะคะ กลิ่นกายเขาเรียกว่าตัวหอมๆเนี่ยอันนี้น้ำหนึ่งผสมกันนะคะผสมกันมันจะเป็น double dose ให้กับผิวเรานะคะ ทานิดนึงนะคะ นะคะ ทาทั้งตัวเลยนะอันนี้ สูตรนี้น้ำหนึ่งใช้ทั้งตัวนะคะ โอเคนะวันนี้เป็นวันที่น้ำหนึ่งมาไลฟ์เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะไลฟ์พิเศษนะคะไลฟ์เฉพาะกิจนะคะคือเนื่องจากว่าชุดมัน18บวกแล้วน้ำหนึ่งก็ค่อนข้างที่จะซีเรียสนะคะก็เลยว่าตื่นเมื่อไหร่ก็ไลฟ์เมื่อนั้นละกันเพราะว่าจริงๆอยากจะไลฟ์แบบว่าให้มันแบบว่านะนิดนึงโอเคนะวันนี้เดี๋ยวยังไงน้ำหนึ่งขออนุญาตนะคะ เข้านอนก่อนเนาะว่าเพราะว่าพรุ่งนี้นะคะ สัญญาว่าจะแข็งแรงแล้วก็วันพรุ่งนี้จะไปไลฟ์ตอนวิ่งสวัสดีค่ะพี่นิกนะคะสวัสดีคุณมิสเตอร์โบ๊ทนะคะแล้วก็สวัสดีพี่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนที่เข้ามาดูไลฟ์สดนี้พรุ่งนี้น้ำหนึ่งสัญญาว่าน้ำหนึ่งจะไปไลฟ์สดตอนที่น้ำหนึ่งไปวิ่ง เอาไหม
วิ่งแล้วมันไปวิ่งแล้ว
จะไปวิ่งนะคะพรุ่งนี้น้ำหนึ่งจะแข็งแรงแล้วก็บอกตัวเองว่าพรุ่งนี้น้ำหนึ่งจะต้องไปวิ่งแล้วน้ำหนึ่งจะไลฟ์สดตอนไปวิ่งจะไลฟ์สดนะคะทาไอ้นี่ไง กันแดด ใส่กันแดดโสมมะนาวแล้วก็ไปวิ่งแล้วไปดูกันว่าหน้าน้ำหนึ่งจะเงือกจะปลวกหรือว่าจะเด้งออร่าพรุ่งนี้ไปลุ้นกันว่า
เงือก ปลวก จริง ปลวกชัวร์
แต่งหน้าโดยใช้
ปลวกแน่
<laughs> ไม่ปลวกไม่ปลวกเคยวิ่งมาแล้วไงเทสมาก่อนแล้วไง
นั่นแหละปลวกเลยค่ะ
นี่นะคะอย่าลืมนะคะเสน่ห์ ผิวสาวมัดใจหนุ่มนะคะต้องคู่นี้เลยนะคะอันนี้ค่ะ290 บาทนะสปาผิวนะคะคู่กับสบู่นะคะ รีวิวเนี้ยใครที่ยังไม่เคยดูรีวิวน้ำหนึ่งที่มันฮือฮามากๆก็คือรีวิวเปลี่ยนจากอีดำตับเป็ดนะคะมาเป็นแบบขาวออร่าแบบนี้นะคะก็ตามไปดูย้อนหลังได้นะคะทั้งใน Facebook น้ำหนึ่งนะคะตัวนี้มาร์คผิวที่เนเซ่150 บาทเองใช้คุ้มมากกว่าใช้ได้ทั้งหน้าทั้งตัวนะคะใช้ทั้งหน้าทั้งตัวเลยนะคะ แล้วก็เนี่ยโลชั่นตัวนี้อีกตัวนึงคือน้ำหนึ่งจะไม่ค่อยใช้คู่กันเพราะว่ากลิ่นมันจะเป็นคนละแนวกันอันนี้จะเป็นกลิ่นออกน้ำนมนะคะแล้วแต่วันไหนอยากจะดูเหมือนสาว virgin หรือวันไหนที่ใส่ชุดแบบชุดนักเรียนอะไรเงี้ย ชุดนักเรียนใส่ชุดนักเรียนนอนอะไรเงี้ยเราก็จะใช้กิ่งนี้ วันไหนเราใส่ชุดนักเรียนนอนเราก็จะใส่กิ่งนี้นะคะวันไหนเราใส่ชุดนอนที่ไม่ได้นอนเราก็จะใส่กิ่งนี้นะคะโอเคนะคะขอให้นะคะวันนี้นะคะทุกคนหลับฝันดีนะคะหลับให้ได้เงินหมื่นตื่นให้ได้เงินแสนนะคะวันพรุ่งนี้ขอให้เป็นวันที่ทุกคนพบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะแล้วก็ขอให้นะคะพี่ๆน้องๆบ้านโสมมะนาวทุก ออเดอร์ปังๆทุกคนรวมถึงน้ำหนึ่งด้วยนะ ออเดอร์ปังๆรับเงินล้านกันทุกคนนะคะวันนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย นะคะ เราไม่ได้ใกล้ชิดกันมากกว่านี้เลยเนาะ อ่ะเต็มมาเต็มไหมวันนี้มาเต็มปะ เต็มปะล่ะ ถ้าเต็มก็ขอหัวใจมาสัก 3-4 ดวงนะ <laughs> บ๊ายบายค่ะ